สวัสดีครับไลฟ์นี้ไทยจะมา coaching ในหัวข้อ ประหยัดแบบนักเศรษฐศาสตร์เป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะ เราก็จะพูดถึงคนทั่วๆไปที่อาจจะไม่ได้เรียนการเงิน ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์นะครับ เวลาคิดถึงเวลาจะประหยัดเนี่ย ทำไงฮะ ก็จะงกตนีทีเหนียวใช่ไหม <laughs> ใช้จ่ายน้อยลงไม่กล้าซื้ออันนู้นอันนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยคือซื้อน้อยลงอย่างเงี้ยนะชายเคยเห็นนะบางคนนะไม่ซื้อของใช้เลยเพราะคิดว่าเฮ้ยของใช้มันเป็นของแพงของเปลืองนะ ซื้อแต่ของกินแล้วกันอย่างเงี้ยแต่คุณรู้ไหมว่าเขาซื้อของกินกันอะไรบ้าง <laughs> เขาซื้อขนมไปกินอย่างเงี้ยขนมหวานเงี้ยไอ้นี่20 บาทถูกดีไอ้นี่20 บาทถูกดีซื้อไปซื้อมาโอ้โหของกินขนมกินเขาเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ เนี่ยคือประหยัดแบบคนทั่วไปคิดซึ่งมันไม่ใช่การประหยัดที่แท้จริงนะครับทีนี้นักเศรษฐศาสตร์หรือนักการเงินเนี่ยนะเขามองคำว่าประหยัดเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็ต้องใช้คำพูดคำนี้เลยครับเป็นคำที่คลาสสิกของที่สุดของหลักเศรษฐศาสตร์เลยก็คือ Economic of Scale คือการประหยัดต่อขนาด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณ ซื้อของล็อตหนึ่งมา100 ชิ้นอย่างเงี้ยคุณอาจจะได้ต้นทุน10 บาทแต่ถ้าคุณซื้อแค่ชิ้นเดียวอ่ะมันอาจจะเป็นชิ้นละ50 บาทหรือชิ้นละ20 บาทไปเลยนึกออกไหม คำว่าประหยัดต่อขนาดหมายถึงว่ายิ่งคุณ ผลิตในสเกลใหญ่ๆหรือซื้อในสเกลใหญ่ๆนะสั่งซื้อสินค้าในล็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำลง ใช่ไหมฮะยิ่งเป็นสเกลใหญ่ต้นทุนต่อหน่วยยิ่งต่ำลงอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราต้องจ่ายเงินเยอะกว่าก็ตามที จ่ายเงินไป100 สมมติได้มาของมา10 ชิ้นตกชิ้นละ10 บาทอย่างเงี้ย แต่ถ้าซื้อชิ้นเดียวอาจจะชิ้นละ20ก็ได้นะอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเฮ้ยจ่าย100ไปเลยอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะของตัวนั้นเราอาจจะ ต้องใช้เยอะอยู่แล้วหรือว่าเอามาขายต่อหรือว่าถ้าเป็นของกินประจำล่ะอย่างชายเนี่ยชายก็สั่งนมอะนมเปรี้ยวนะ96 กล่องที่กล่องละประมาณ10 บาทเนี่ยนะ96 กล่องนะมันไม่ใช่960นะ96 กล่องของชาย399 บาทครับ <laughs> ชายก็กินไปได้เลยยาว3 เดือน3 เดือน4 เดือนกินเข้าไปเลยนะคือเรากินนมเปรี้ยวบ่อยแล้วนมมันเป็นมีประโยชน์อยู่แล้วนะเป็นเครื่องดื่มประจำของเราอย่างเงี้ยเราก็ประหยัดต่อขนาดด้วยการซื้อเยอะๆเงี้ยเราก็บอกแม่ด้วยบอกว่าเนี่ยแม่ชอบซื้อเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงอะไรเงี้ย บอกทีขวด2 ขวดว่ามันแพงนะเนี่ย10 บาท15 10 บาทใช่ไหมแต่ว่ามันก็แพงนะเงี้ยทำไมไม่ซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆมาเลยล่ะเพราะว่าเราซื้อประจำอยู่แล้วเรากินประจำอยู่แล้วใช่ไหมคือแพ็คใหญ่มาเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้หลายคนเนี่ยเข้าใจแล้วนะว่าการประหยัดต่อขนาดคืออะไรเมื่อเขา เจอพวกร้านบิ๊กซีแมคโครแมคโครอย่างเงี้ยแมคโครโลตัสอะไรเงี้ยเวลาไปซื้อแพ็คใหญ่ๆมันจะได้แบบราคาถูกไงนึกออกไหม นี่คือคนที่เป็นผู้บริโภคที่ฉลาดนะที่มีวิวัฒนาการที่พัฒนาตัวเองได้ดีเขาจะไม่ได้ซื้อ น้อยลงแต่เขาต้องซื้อให้มันมากขึ้น เพื่อมาให้ได้ถึงจุดที่มันมากพอที่จะได้ความประหยัดต่อขนาดนะถ้าซื้อแค่ชิ้นเดียวเฮ้ยมันแพงนะต่อหน่วยมันแพงนะต่อชิ้นมันแพงนะแต่ถ้าซื้อเป็น10ชิ้น20ชิ้นหรือ100ชิ้นนะต้นทุนมันต่ำต่อหน่วยมันต่ำลงไงมันต้องซื้อมันมากขึ้นเงี้ยใช้เงินมากขึ้นไหม ใช้เงินมากขึ้นแต่ว่าในระยะยาวปุ๊บอย่างเงี้ยโอเคมันคือการลงทุนในระยะยาวพอในระยะยาวปั๊บบวกลบคูณหารแล้ว เอ้ยมัน ลดได้จริงๆลดรายจ่ายได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะประหยัดจะลดรายจ่ายไม่ใช่ว่างกหรือตนีแต่ต้องใช้เงินให้เป็นแบบนักเศรษฐศาสตร์นะครับสำหรับโพสต์นี้สวัสดีครับ